ไหนมันจะโล่งไม่
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามานั่งกินส้มตำปลาเผาที่ริม
นี่เขาจะโล่ง
อ่างเก็บน้ำบางพระจังหวัดชลบุรีนะคะ ทุกคน
ให้มันสั่น
ดูบรรยากาศนะคะ ตอนนี้กี่โมงแล้วพี่ตุ๋ยบ่ายโมงนะคะ
ดู
ตอนนี้บ่ายโมงนะคะ ทุกคน มากับพี่ๆนะคะ
บ่ายโมง 5 นาที
เรามาดูเดี๋ยวกินเสร็จนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะพาเดินเลาะชมนะคะ ว่าตรงเนี้ยเวลาวันหยุดอะค่ะ มีของขายเยอะมากโดยเฉพาะปลาเผานะแล้วก็ปลาที่เขาใช้ก็คือเขาเอามาจากที่อ่างเก็บน้ำบางพระนี่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะกินเสร็จแล้วเดี๋ยวพาพี่เพื่อนๆนะคะ เดินเลาะดูนะคะ ว่าแต่ละร้านเขามีปลาอะไรขายบ้างนะคะ ทุกคน ไปอันดับแรกเราต้องกินก่อน กองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะ
เมื่อกี้อ่ะให้ใส่ถุงนะที่บอกกองเมื่อกี้อ่ะ
อ๋อนี่ฮะอันนี้
เออให้ใส่ถุงนะ
เอาตัวเองจะเอาไม่น่า
อ๋อ
แต่ทีนี้ไม่ใส่ถุงค่ะ
แกมาก ใช่
ทุกคนเนี่ยปลาเผาที่พูดถึงนะคะ
ช้อนช้อน
อันนี้เป็นปลาตะเพียนนะทุกคนนะตัวเล็กๆแต่ว่าข้างในเขาจะมีไข่ด้วยนะเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะทุกคนนะ แล้วก็นี่
พี่ก็จะพูดอะไร
ปลานิลนะคะ ทุกคนปลานิล อ๋อ หนูมีหนูมีค่ะหนูมี
นี่ สองอัน
อ๋อมันซ้อนกันเหรอคะ อ่ะเอาเลยนะคะ ทุกคน
ข้าวเหนียวร้อนมาก
ว้าว
ข้าวเหนียวร้อน
น้ำลายไหลฮะ
อืมเห็นมะเขือพี่
ดูซิ ดูซิว่า
เพนแกะดิพี่เพนแกะดิ พี่เพนแกะดิ
มีไข่ไหม
ดูร้อนเหรอคะพี่ร้อนไหม มีไหม
เราต้องกินแบบนี้
โอ้ไข่
อุ้ยมีไข่เห็นไหมคะทุกคนตัวเล็กๆเขาไข่นะนี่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 เห็นไหม ว้าว
ไข่เต็มท้องเลย
ว้า วเอาเลยค่ะพี่เอาพี่ตุ๋ยแกะให้ไข่ให้ดูหน่อย
ใช่ไม่เป็น
นั่นแหละนั่นแหละอย่างนั้นแหละ
หักเลย
เออนั่นแหละ
ยั่วยั่ว
ยั่วมากยั่วมาก
แต่ระวังก้างนะ
มาเด้อมาเด้อ
กินแค่เนี้ย
นี่ลาบเนื้อนะทุกคน หมูใส่ตับให้ด้วยนี่ ลาบสุก ทุกคนคะปลาที่เอามาย่างขายนี่พ่อค้าเขาไปหามาเองนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ อันนี้คือปลาตะเพียนแหละเนาะ ปลาตะเพียนตัวเล็กนะคะ แต่ว่ามีไข่ทุกตัวเลยนะทุกคนนะเขาก็จะขายเป็นกองๆแบบนี้ใช่ไหมขายเป็นกองกองละ
40 บาท
40 บาทได้5ตัว กองละ40 บาทได้6ตัว
7 ตัว
7ตัวก็มีแค่40นะคะ ทุกคนนี่40 บาทนะนี่แหล่งที่มาของปลาก็คืออ่างเก็บน้ำบางพระตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็เขาไม่ได้ไปรับมาจากเจ้าอื่นนะเขาหาเองขายเองเลยนะคะ ทุกคนนี่เลยนะคะ เดี๋ยวปะเราจะพาไปเดิน ไปดูร้านข้างหน้านะคะ ว่ามีอะไรขายบ้างนะคะ นี่ก็มีคนมาตกปลาด้วยนะทุกคนเห็นไหม กลางร่มสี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 นู่นนะคะคือเขามาตกปลานะคะ นะ ทุ่นๆที่เห็นนั่นก็คืออาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ ทุ่นๆที่เห็นก็คือเขาลงข่ายไว้นะคะ แม่ค้าตรงนี้นะคะเขาลงข่ายไว้แต่พอถึงเวลาเขาก็ลงไปเอาปลามาย่างขายให้ลูกค้าให้นักท่องเที่ยวนะคะ ตรงนี้คือขอบอ่างเก็บน้ำบางพระนะคะ ทุกคน ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาจอดรถนะคะ แล้วก็มากินข้าวนะคะ ส้มตำอาหารมีร้านกาแฟด้วยนะคะ คิดว่าถ้าเป็นเช้าๆเย็นๆน่ะคนน่าจะเยอะแต่วันตอนที่เรามาตอนนี้คือเวลาบ่าย 2นะคะ ไอ้ก็กินข้าวอิ่มแล้วก็เลยพาพี่ๆเพื่อนมาเดินชมนะคะ นี่ก็อีกร้านหนึ่งนะคะ ทุกคน ร้านปลาเผาโอ้โหวันนี้เต็มเลย นี่ทุกคนดูนี่เลยนะคะ ปลาอ่างนะคะ เนี่ย กินกับส้มตำคือเข้ากันนักแล <laughs> ใช่ไหมแม่ค้า ส้มตำปลาเผานะคะ ร้านนี้เป็นร้านกาแฟนะคะ กาแฟสดเป็นแบบ slow bar ค่ะ กาแฟดริปนะคะ ค่ะ นั่งกินชิวๆริมอ่างอย่างนี้เลย โอ้น้องหมา โอ้โห หมาของที่ร้านเหรอคะ อ๋อหมาพี่เอามาด้วยร้อนนะสิน่ะ กินน้ำแข็งหรือเปล่าน่ะ <laughs> กำลังกินน้ำแข็งอยู่ใช่ไหมคะ โอ้โห สองตัวเลย size big ๆเลยค่ะ ร้านนี้ก็ร้านส้มตำนะคะ ทุกคน ร้านส้มตำตำเลยข้าวปุ้นฮ้อนนะทุกคนนะ เห็นไหมคะ นั่งกินแบบริมอ่างลมเย็นสบายอย่างนี้เลยค่ะ นี่ก็อีกร้านหนึ่งนะคะ ร้านกาแฟ นี่เป็นกาแฟสดนะคะ มีกาแฟแล้วก็มีเบเกอรี่ด้วยนะคะ เป็น slow bar คาเฟ่ เทเลอร์เดอะคาเฟ่นะคะ อยู่ที่อ่างเก็บน้ำบางพระนะคะ ทุกคน อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะ ร้านนี้ร้านเบอร์เกอร์นะคะ ลุงเจี๊ยบเบอร์เกอร์นะคะ ลุงเจี๊ยบขายเบอร์เกอร์นะคะ เดินชมไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็ร้านกาแฟ อ๋อ เป็นกาแฟดริป
พี่ออกรถที่ไหนมาคะ รถ พี่รู้ไหมว่าที่ทำตู้มัน
ตรงโซนด้านนู้นนะคะ ทุกคนก็จะเป็นร้านอาหารเหมือนกันนะคะ ที่มองเห็นไกลๆตรงนู้นนะคะ เห็นไหมคะตรงนั้นก็เป็นร้านอาหารเหมือนกันค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งน้ำก็จะลดนะคะ สามารถเข้าไปนั่งทานอาหารได้นะคะ ด้านในที่เราเห็นไกลๆตรงนู้นเลยนะคะ นี่คือวิวอ่างเก็บน้ำนะคะ ทุกคนอ่างเก็บน้ำบางพระนะคะ หลายคนอาจจะไม่รู้นะคะว่าน้ำเกือบ 100% นะคะ ของอ่างเก็บน้ำบางพระนะคะ มาจากเขื่อนขุนด่านปราการชนนะคะ ทุกคนค่ะน้ำตรงนี้ที่เราเห็นนะคะ มาจากเขื่อนขุนด่านปราการชนนะคะแอดพูดไม่ผิดนะคะแอดพูดไม่ผิดนะคะ ทุกคนเขาผันน้ำมาจากเขื่อนขุนด่านปราการชนจังหวัดนครนายกนะคะ ทุกคนค่ะนี่เลยนะคะ เพื่อเอามาเก็บไว้ที่นี่นะคะ เพื่อให้แบบว่าให้ประชาชนนะคะ ให้ชาวชลบุรีได้ใช้นะคะ ให้ ใช้ทั้งอุปโภคและบริโภคนะคะ น้ำตรงนี้นะคะ ทุกคนค่ะ บางคนอาจจะยังไม่รู้เนาะแอดเองก็เพิ่งจะรู้มาไม่นานนี่เองค่ะ เขื่อนขุนด่านปราการชนก็เป็นโครงการในพระราชดำริของพ่อหลวงร.9ของเรานะคะ เวลาน้ำเต็มเขื่อนก็จะผันน้ำมาเก็บไว้ที่นี่ส่วนหนึ่งนะคะ อ่างเก็บน้ำบางพระจังหวัดชลบุรีค่ะ ซึ่งห่างจากเขื่อนขุนด่านปราการชนไกลมากเลยนะคะลองไปศึกษาดูนะคะ ทุกคนว่าน้ำมาถึงที่นี่ได้อย่างไรนะคะแอดรู้แล้วค่ะแอดรู้แล้วนะคะเพราะว่าแอดได้ไปเที่ยวมาแล้วก็ได้รับความรู้มาแล้วนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่ทึ่งมากนะคะ ทุกคน ถ้าใครผ่านมานะคะ หรือมีโอกาสก็มาพักผ่อนหย่อนใจได้นะคะ ริมเขื่อนเอ้ยไม่ใช่ขออภัยค่ะ ริมอ่างเก็บน้ำบางพระนะคะ ทุกคนมีของกินมีปลาเผาจากธรรมชาตินะคะ มีร้าน slow bar ร้านกาแฟแฮมเบอร์เกอร์นะคะ มีนะคะ ทุกคนค่ะ เราเดินกลับนะคะ ทุกคนเดินกลับนะคะ นี่อย่างร้านนี้นะคะก็เป็นร้านกาแฟ ยาวทั้งเส้นอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ ก็จะเป็นร้านขายส้มตำปลาเผาร้านกาแฟนะคะ เช้าๆเย็นๆอากาศน่าจะดีมาก อ๋อ ตรงนี้ใช่ไหมคะ โอเค ได้เดี๋ยวหนูสั่งค่ะ เดี๋ยวสั่งกาแฟก่อนนะคะ พี่สั่งไปแล้วใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ได้เดี๋ยวหนูสั่งค่ะพี่ อันนี้เมนูอะไรอะคะพี่
ชาเขียวมัทฉะ
อ๋อ
มัทฉะ
ค่ะ ชาเขียวมัทฉะ อืม ชาพีชแก้วหนึ่งนะคะ ให้ทุกคนไปนั่งรอค่ะ ร้านข้างหน้าตัวนั้นคือร้านขายเบอร์เกอร์นะคะ
ก็เลยแล้วคนที่เป็นเพื่อนฉัน
พี่ก็ดูอยู่ว่า
มันเป็นเรื่องของเขาอะเนาะเรื่องของแบบเขาบอกเรื่องของ
ค่ะ เดี๋ยวนะพี่นะแป๊บนึงนะเออนี่ชาเขียว น้องขายที่นี่ทุกวันไหมคะ หรือว่าขายเฉพาะวันหยุด ขายทุกวัน มาเจอน้องได้นะคะ นี่ชื่อร้านน้องนะคะ ทุกคนขายทุกวันนะคะที่อ่างเก็บน้ำบางพระนะคะ ตอนนี้เดินกลับไปที่รถแล้วค่ะทุกคน ใครอยากกินปลาเผาแบบสดๆนะคะ พ่อค้าแม่ค้าหาเองกับขอบอ่างเลยนะคะ ขึ้นมาแล้วก็มาเผาให้ลูกค้านะคะ มาได้เลยนะคะ ที่อ่างเก็บน้ำบางพระนะคะ ทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ